มี one two three four five one two three four five อันนี้มีแค่ five มีแค่ห้าอ่ะ ลูกแมวห้าตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ น้องเปาขอให้แบ่งไปหนึ่งตัว ลูกแมวห้าตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมวกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ลูกแมวสี่ตัว น้องเปาเลี้ยงไว้ น้องเฟิร์นขอให้แบ่งไปหนึ่งตัว ลูกแมวสี่ตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมวกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม ลูกแมวสามตัว น้องเฟิร์นเลี้ยงไว้ วาวาขอให้แบ่งไปหนึ่งตัว ลูกแมวสามตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมวกี่ตัว หนึ่ง สอง ลูกแมวสองตัววาวาเลี้ยงไว้ น้องฟ้าขอให้แบ่งไปหนึ่งตัว ลูกแมวสองตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมวกี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียว ลูกแมวหนึ่งตัว น้องฟ้าเลี้ยงไว้ เจบีขอให้แบ่งไปหนึ่งตัว ลูกแมวหนึ่งตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูใหม่เหลือลูกแมวกี่ตัว
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้ว เพราะว่าแบ่งเพื่อนหมดแล้ว มีเรโด โอลันลา ลูกแมวสี่ขาเดินมาแต่ไกล เด็กๆร้องเรียกให้มาเร็วไว ลูกแมวดีใจร้อง ฮะ แมวร้องอ้ออ้อเหรอ แมวร้องเมียวเมียวเมียว มีเรโด โอลันลา ลูกหมาสี่ขาเดินมาแต่ไกล น้องพัดร้องเรียกให้มาเร็วไว ลูกหมาดีใจร้อง ป๊อกป๊อกป๊อก มีเรโด อ้อลันลา ลูกเป็ดสองขาเดินมาแต่ไกล นิวเยียร์ร้องเรียกให้มาเร็วไว ลูกเป็ดดีใจร้อง เอ้า ลูกเป็ดทำไมร้องมงมงอ่ะ ลูกเป็ดร้องยังไง กาบกาบ เออ มีเรโด โอลันลา ลูกวัวสี่ขาเดินมาแต่ไกล เด็กๆร้องเรียกให้มาเร็วไว ลูกวัวดีใจร้อง โมโมโม มีเรโด โอลันลา ลูกลิงสี่ขาเดินใจร้อง ลิง ลิงร้องเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เอายังไงคะ เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก แมวร้องยังไงคะ